กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอ่า Weird Strict Dad นะครับภาค สี่ แล้วนะครับ ภาค สี่ ไอเกมเวนี่มันมีภาค สี่ แล้วนะครับ ก็คือภาคแรกกับภาค สองเราไปคลิปไปแล้วภาค สาม เรา live stream ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็คือเล่นจบหมดทุกภาคแล้วนะครับ เหลือแค่ภาคนี้ภาคเดียวนั่นคือภาค สี่ นะครับผมซึ่งเราก็จะไม่ได้มาเล่นคนเดียวเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องมีแขกรับเชิญสุด Exclusive สำหรับเกมแบบนี้นะครับขอเสียงนะครับ
Skibidi
โอเคมาเราเล่นคนเดียวดีกว่า มาไหนๆแขกก็มาแล้วมาเล่นกันสองคนนี่แหละ เพราะว่าเราเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับผม
อ่าใช่ครับพี่สร้างเลย
มันจำได้ว่าแบบ chapter ก่อนมันสี่คนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
airport โอ้ยเสียงเสียงเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวหูกูหูกูหูหู
โอ้ยโอ้ย
เลยมากูก็อะไร ให้สำรวจ airport แล้วรอบนี้คือเป็น
Export
เหมือนมุมมองบุคคลที่ หนึ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะแบบเต็มตัวแล้วอะคือมีการแบบมีระบบจอสั่นมีอะไรอย่างงี้ในเวลาเดิน
ใช่มีคนนั่นอยู่ด้วยมีคนนั่นอยู่ด้วย เนี่ยมีคนเนี่ยพี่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 เนี่ยมีคนนั่นนี่อยู่ด้วย
ไหน
พี่มา
โอ้ว่าไงครับ
เฮ้ยว่าไง ตอนเนี้ยฉันหมดหวังแล้ว ประตูทางออกนั้นมันได้ถูกปิดกั้น ตอนเนี้ยมันไม่มีทางออกไปแล้วนะ
ชิปแล้วไง
อ๋อ
แล้วเรา
แล้วคือ
แล้วภาคที่แล้วอ่ะเรามาก็คือตอนจบภาคที่แล้วเรามากับแม่ลงมาแล้วแม่เราอยู่ไหน
แม่โดนสีอีกรอบนึงหรือเปล่าหรือว่าอะไรเกิดขึ้น ภาคสี่มันเชื่อมต่อภาคสามได้เปล่า
อันนี้ก็นี่ไง airport แม่เราบอกว่าเราจะใช้ airport ตอนนั้น
โอ้แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบมุมกล้องแบบนี้แบบสั่นๆแบบนี้คืออาจจะข้ามคลิปนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะอ้วกได้
อุ้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้
ฉันคิดว่าเราต้องใช้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะเปิดสิ่งนี้
ไอ ใช้อะไรบางอย่างแสดงว่าเราต้องตามหาบางอย่างบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นไปได้ พี่ผมเจอค้อนว่ะเดี๋ยวเอามาแป๊บหนึ่ง
ต้องใช้กับอย่างอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Don't
เอ้ย
อุ้ย
อ๋อต้องทุบหรือเปล่า
Don't give up นี่แปลว่าอะไรวะ
ใช้ค้อนทุบ อะอะไร
Don't give up
อย่ายอมแพ้
อย่าอย่ายอมแพ้เอาก็ทุบต่อดิ อุ้ยอุ้ยพังแล้วพังแล้วพังแล้วว้าว
เฮ้ย พังแล้วเหรอ
ใช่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  เอามาไหนวะฮะ
ขอขอหยุดแป๊บนึงเพื่อเก็บ stamina
เออ
สวัสดีจ้ะ เป็นยังไงกันบ้าง คลิปของเราจะเริ่มตอนตีหนึ่ง ระหว่างรอก็สามารถสำรวจก่อนได้นะ
นี่มันแปลกมากเลยนะ
มันแปลกเออใช่ สำรวจ airport ใครที่รอ
แปลว่าอะไรวะอุ้ยอุ้ยอ๋อพี่เครื่องบินมาดูนี่ดิเครื่องบินเครื่องบิน
ไหน โอ้ โอ้ เครื่องบินข้างนอก
โอ้สนามบินสุวรรณภูมิ
ไม่ใช่มาผิดที่แล้วนี่ที่ไหนก็ไม่รู้นี่ Roblox Land ไม่ใช่ไทยแลนด์เนอร์
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah.
อย่างน้อยตกเครื่องก็ดีกว่า
บอด
ตกหลุมรักคนเร็วๆอย่างเธอ
君の虜にな
วัด เฮ้ยมัน
เดี๋ยวทำไมผู้คนพวกนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้แล้วทำไมพวกเขาดูถึงเพลก็คือเหมือนแบบ ไปมันถุงกันแต่ว่าน่าจะแบบผิดปกติอ่ะ
อย่างแรกเลยคือผมจะปิดเสียง ก่อนอื่น
ให้หาที่นั่งโดยด่วนโอเคมานี่มานี่เอาบอกให้หาที่นั่งครับนิวบี้
โอ้โอ้ติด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 
เดี๋ยวเครื่องบินตกหลุมอากาศเดี๋ยวคุณจะได้ สวัสดีพวกเรากำลังเตรียมตัวที่จะออกเครื่องโปรดให้คาดเข็มขัดของคุณด้วย อันนี้คือไอชิวกูขอลดเสียงก่อนเสียงมึงเสียงลมมึงจะดังกว่าเกมแล้วนะ
เออ
ไม่ใช่เสียง อันนี้คือ
มันดังเกินอ่ะ
เผลอไปลดภาพนี้
ผมปิดเสียงไปเลยแล้วเนี่ย
นี่มันไม่ make sense เลย แล้วเราจะหาพ่อ จากการนั่งเครื่องบินได้ไงล่ะ โอ้
โอ้
โอ้ยนั่นมันอะไรนะ
นั่นมันอะไร
อันนี้คือแม่เราพูดนะ
ใช่ใช่ โอ้โห
โอ้
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
ว่าไง ว่าไง
โอ้
เออ แม่กูเงียบเลยเจอปีศาจอู้หูใส่
ไอ้นี่
มึงปีศาจเลยมึงคิตตี้เนี่ย เดี๋ยว แล้วทำไมทุกคนถึงหายไปล่ะ มันไม่ใช่คนไงเพื่อน มันไม่ใช่คนไงเพื่อน What the f อะไรอะ
แล้วใครขับเครื่องบินให้เรา
แล้วคือ คือ อะไรอะห้องคนขับเกิดอะไรขึ้น
โอ้โนไม่อีกแล้วนะ
โอ้ไม่ทางนะเดี๋ยวเมื่อกี้แม่เข้าห้องเครื่องฮะให้นั่งที่นั่งที่
นั่งที่นั่งที่
นั่งที่เอ้า
Dumb ways to die.
เอ้า เอ้า
กูเผลอกดออกจากที่นั่งโอ้ยมันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้
โอเค
ไอ้เกมเปลน ตายเลยตายยังไม่ทันโถเรื่องยังไม่ทันขึ้นกูตายเลย เอ้ยแล้วกดอีไม่นั่ง ตอนนี้คือเราดูคุณนิวบี้เล่นเกมคนเดียวนะฮะ คือตากล้องคนถ่ายคลิป ตากล้องคนถ่ายคลิปอ่ะเขายังไม่ได้ เล่นเลย
โอ้โหกินข้าวก็ยังไม่ได้กิน ทำไงเนี่ย โอ้โหตุยตายอีกแล้ว
ตายคนหนึ่ง
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah.
ไปไป
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตานี้ เราเล่นแพ้นะครับเราจะทำการเล่นกับคนแปลกหน้าแล้วนะครับผมเราจะลองให้พวกเขามาแบกเราดูเพราะว่าตัวเราสองคนอาจจะแบกไม่ไหวนะครับ
และถ้าคลิปนี้เรายังไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแก้มือใน live stream นะครับเนาะ
มานิวบี้ไหนมานั่งมา
เนาะก็ เข้าใจ ก็เข้าใจพี่เขาด้วยนะครับแต่ตอนนี้คือ แล้วก็ fail connected to the game
เร็ว เร็วเร็ว
โอเค
เร็ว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 
เฮ้อ
รีบหาที่นั่งที่นั่ง
เฮ้อ เออ
ก่อนที่มันจะสายเกินไปเพราะที่นั่งนั้นไม่เคยรอคุณ
เออ
รีบหาที่นั่งที่นั่ง
อย่า
รีบหาก่อนที่จะตายเพราะถ้าเกิดตายแล้วตายแล้วเราจะไม่มีวันเกิดใหม่แล้วต้องเริ่มใหม่
อย่า เออ ผมผมไม่ได้นั่งนั่งริมหน้าต่างอะผมอยากนั่งริมหน้าต่างอะครับคือผมอยากดูยีราฟ
ฮะยีราฟ
ยีราฟตรงฟ้าไงพี่
อะไรนะยีราฟบนฟ้า
เออยีราฟในฟ้า
ฮะ
ยีราฟบนฟ้าไงพี่ก็เหมือนรถไฟบนฟ้า
โอ้ยพีพีดีเจลาดูคลิปนี้แล้วแบบกำหมัดแล้วตอนเนี้ย
เข้าใจปะเมื่อกี้ละ
โอเคไปไปรีบไปรีบไปรีบไป
skip all เลยผมไม่เอาผมไม่สนละ เปิดดิ
เอาเออ skip all ไปเลยเพราะว่า มันแบบต้องอ่านแบบ tutorial ทีละอันทีละอันน่ะ มันแบบเสียเวลาเกินมาเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน
โอ้ย ดวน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 
ได้ปุ๊บ เลยแล้วนั่งเพราะว่าแม่เร็วมาก
ฟึบ
แล้วเกิดสัญลักษณ์สีเหลืองขึ้นก็คือให้นั่งนะถ้าเกิดสัญลักษณ์เข็มขัดสีเหลืองขึ้นอ่ะให้นั่ง เพราะไม่งั้นคุณจะมองเทง เนี่ยนั่ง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 
อ๋อสัญญาสิ
ถ้าเกิดสัญลักษณ์สีเหลืองขึ้นต้องนั่ง โอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋า อะไรมันจะเยอะปานนี้ ซ่อมแล้วเว้ย นั่งนั่งนั่งกูนั่งทันโอ้โอ้ นั่งทันเฉยแต่รอน้ำจะหิวน้ำตายเร็วๆแม่
น้ำ น้ำ
เร็วๆเร็วๆครับแม่
ผมเริ่ม ผมเริ่มตายแล้วพี่ผมจะเริ่มตายแล้วพี่หลอดผมเหลืองแล้วพี่ผมตายแล้วพี่ แล้วประเด็นคือผมนั่งใกล้แบบ
มา ทีนี้แหละ เรารีบทำอะไรให้เสร็จๆไปเลยตอนนี้รีบทำอาหารตุนอาหารอะไรไว้ก่อน เราจะรีบเติมน้ำด้วยนะครับผมจะได้ไม่ต้องหิวน้ำตาย
เร็วๆดิวะโง่
ก็แก้วน้ำมาด้วย แล้วก็จะทำการเติมน้ำ
Refill เรียบร้อย
ดื่มน้ำโอเคเติมน้ำอีกค่อยเติมตอนนี้มันสูงก็ได้เพราะว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันมันสีมันสีนี่แหละสีเหลือง อุ้ยแต่ว่ามีหน้าต่างพังด้วยแต่ว่า
ปล่อยมาเถอะ
พังใกล้ๆผม
ซ่อมอันนั้นซ่อมก็ได้
ซ่อมก็ซ่อมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันพังใกล้ๆแต่ถ้าเกิดพังไกลๆแล้วไม่ต้องไปซ่อมเสียเวลา ชิบหายแม่แม่งกวนมากเลย
เออ บ้าเปล่า
ไม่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 เสียหายเลย
แล้วก็เอานี่มา
เอาแม่งบั๊กอะไรเนี่ย
เติมเร็วๆดิวะ เออ พี่อะไร
โอเค ซ่อมหน้าต่างโคตรช้า โอ้ ผมว่าผมเอาเวลาซ่อมหน้าต่างมาทำมาม่าดีกว่า โคตรช้า บอกให้ โอ้โห แล้วทำไมมึงต้องนั่ง เอ้ย แล้วกูกด E ไม่ไป โอ้ เกม
บ้าหรือเปล่า เกม เกม
กด E แม่งไม่ไป อีเวนกรรมเกมเปรต
เฟิบเหมือนแม่จะบัก
อะไร
อ้าวเหมือนแม่จะบัก
อ้าว
แม่บักปะเฮ้ยแม่อยู่นอกเครื่องบิน
ไม่แม่หัวติด แม่หัวติด What the
เอาไง
ก็ อ่า เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าก็ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบไป แม่ตัวติดอย่างงี้มันก็นี่ดิ เออ เกมมันก็ไม่ไปแล้ว คือเกมโคตรบั๊กจัดอะอย่างงี้ก็ไปเติมน้ำไปทำมาม่าไปทำอะไรได้ตามอัธยาศัยดีกว่า
เงียบเนาะ
นะฮะเงียบหกโมงเช้าแล้ว
เย่
นี่ไงหกโมงเช้าแล้ว
นั่งก่อนดีกว่า
Mayday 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 เกิดอะไรขึ้น
นั่งก่อน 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 ผมกลัว
แล้วจอสีเขียว
เฮ้ย
ผมผมไม่น่าจะได้เห็นฉากจบ
อุ้ย
อ่ะบวก two wins บวกสอง win
โอ้ได้เงิน อุ้ย แสดงว่า
แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้ย ผมจะตายพี่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บผม
กินข้าวก่อน
กินน้ำก่อน อ๋อ ผมเข้าใจแล้วพี่ ผมดูคลิปมาแล้ว
อืมเกิดอะไรขึ้น
คือ คือหลัง หลังหกโมงเช้าใช่ปะ มันต้อง warp ไปนอกเครื่องบินเว้ย แต่นี่ไม่ warp แสดงว่า bug
บักโอ้ย